สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Notify ครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตโน้ตบุ๊ก 20,000 กว่าๆสายเกมมิ่งกันครับว่ามีรุ่นไหนน่าซื้อน่าใช้และมีสเปคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Notify ด้วยนะครับ เกมมิ่งรุ่นแรกจากทางด้าน ASUS ครับรุ่นนี้เป็น ASUS TUF Gaming รุ่น FX505DT-HN458T ครับ รุ่นนี้ใช้ CPU AMD Ryzen 7 ชิป 3750H นะครับแบบ 4 Core 8 Thread ครับ ทางด้านของ Memory 8 GB DDR4 Bus 2004 นะครับรุ่นนี้รองรับการอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะฮะในส่วนของทางด้าน Storage นะครับผมให้มาเป็นแบบ 512 GB SSD PCIe M.2 นะครับรองรับการอัปเกรด 2.5 SATA หรือ SATA SSD ได้อีก 1 ตัวนะครับ ทางด้านของการ์ดจอนะครับผมใส่ NVIDIA GeForce GTX 1650 มา 4 GB GDDR5 นะครับ Display เป็น 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 Panel IPS นะครับ มีค่า Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz ครับ เรามาดูทางด้านพอร์ตกันบ้างครับ ผมมีช่อง LAN 1 พอร์ตนะครับ ผม HDMI 1 พอร์ตนะครับ USB 2.0 1 พอร์ต USB 3.1 Type A 2 พอร์ต แล้วก็ Combo Jack 3.5 มิล 1 พอร์ตครับ ฟีเจอร์ที่ติดมานะครับ ผมมี Windows 10 Home 64 บิตนะครับ กล้อง HD Camera นะครับ Wi-Fi AC Bluetooth เวอร์ชัน5.0 แบตเตอรี่ขนาด 4 เซลล์ น้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมนะครับ บอดี้เป็นแบบพลาสติกนะครับผม แล้วก็สีเป็น Steel Black นะครับ คีย์บอร์ดรุ่นนี้ได้เป็น RGB นะครับ โน้ตบุ๊กสายงานกราฟิกเล่นเกมจอ 144 Hz รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 21,990 บาทครับ เรามาดูรุ่นต่อไปจากทางด้าน Acer กันครับ รุ่นนี้เป็น Acer Nitro ใช้ชื่อรุ่นว่า AN515-43-R0T3 ครับ รุ่นนี้ใช้ CPU AMD Ryzen 7 ครับ ชิป 3750H นะครับผมแบบ 4 Core 8 Thread นะครับ ทางด้านของ Memory 8 GB DDR4 Bus 2666 นะครับ ให้มา 1 ช่องนะครับ รองรับการอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับทางด้านของ Storage 512 GB SSD M.2 นะครับ รองรับการอัปเกรด SSD SATA M.2 ได้อีก 1 ตัว แล้วก็ SATA 2.5 ได้อีก 1 ตัวครับ ทางด้านของการ์ดจอนะครับติด NVIDIA GeForce GTX 1650 4 GB GDDR5 มานะครับ Display 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 Panel IPS นะครับมีค่า refresh rate อยู่ที่ 144 Hz ครับเรามาดูทางด้านช่องต่อนะครับผม USB 3.0 Type A 3 ช่องนะครับผม Combo Jack 3.5 มิล 1 ช่อง LAN 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง USB 3.1 Type C อีก 1 ช่องครับ ฟีเจอร์ที่ติดมานะครับ Windows 10 Home 64 บิตนะครับ กล้อง HD Camera นะครับ Wi-Fi เป็นแบบ Wi-Fi 6 ครับ Bluetooth เวอร์ชัน5.0 แบตเตอรี่ขนาด 4 เซลล์ น้ำหนักอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมครับ บอดี้เป็นแบบพลาสติกนะครับผมสีรุ่นนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดเป็น LED backlit สีแดงครับ Acer Nitro รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 21,990 บาทครับ เรามาดูรุ่นต่อไปจาก Lenovo ครับ Gaming 35IM ผมจะพูดถึง part ที่เป็น P9TA นะครับ รุ่นนี้ใช้ CPU Intel Core i5 นะครับผมชิป 10300H แบบ 4 Core 8 Thread ครับ Memory ติดมา 8 GB DDR4 Bus 2933 8 GB 1 ตัวนะครับ รองรับการอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ตัว ในส่วนของด้าน Storage นะครับผม 512 GB แบบ PCIe NVMe M.2 นะครับ รองรับการอัปเกรด 2.5 SATA ได้อีก 1 ช่องครับ ทางด้านการ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1650 4 GB GDDR6 นะครับ Display 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 Panel IPS นะครับ รุ่นนี้มีค่า Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz ครับ เรามาดูทางด้านพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับ USB 3.2 Gen 1 2 ช่องนะครับ LAN 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง USB 3.2 Type C 1 ช่อง Combo Jack 3 ช่อง Admin 1 ช่องครับ ฟีเจอร์ที่ติดกับเครื่องมานะครับผมมี Windows 10 Home 64 บิตนะครับผมกล้องเป็นแบบ 720p HD Camera นะครับ Wi-Fi 6 นะครับผม Bluetooth เวอร์ชัน5.0 แบตเตอรี่ขนาด 3 เซลล์ น้ำหนักตัวอยู่ที่ 2.2 กิโลกรัมครับ body เป็นแบบพลาสติกครับผมสีเป็นสีดำนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟ backlit นะครับเป็นสี blue นะครับ Lenovo สเปคกราฟิกเกม body ออกแบบให้เข้ากับคนที่ไม่เล่นเกม แต่อยากได้สเปคสูงๆนะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 25,990 บาทครับ แล้วก็รุ่นสุดท้ายจากทางด้าน HP นะครับใช้ชื่อรุ่นว่า 15-EC1046AX ครับ รุ่นนี้ใช้ CPU AMD Ryzen 5 ชิปใหม่ 4600H นะครับผมขนาด 6 Core 12 Thread ครับ Memory ติดมา 8 GB DDR4 Bus 3002 ขนาด 8 GB 1 ตัวนะครับ รองรับการอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ตัว ทางด้าน Storage 512 GB SSD M.2 นะครับรองรับการอัปเกรด SATA ได้อีก 1 ช่องนะครับทางด้านของการ์ดจอ NVIDIA GeForce GTX 1650 4 GB GDDR6 นะครับ Display 15.6 นิ้ว Full HD 1920 x 1080 Panel IPS นะครับ Refresh Rate อยู่ที่ 144 Hz ครับ พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับ USB 2.0 1 ช่อง USB 3.2 Type A 1 ช่อง SD card 1 ช่อง USB 3.1 Type C 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง LAN 1 ช่อง แล้วก็ Combo Jack 3 ช่องมี 1 ช่องครับ ฟีเจอร์ที่ติดเครื่องมานะครับผม Windows 10 Home 64 บิตนะครับผมกล้อง HD Camera Wi-Fi 6 ครับผม Bluetooth 5.0 แบตเตอรี่ขนาด 3 เซลล์ น้ำหนักตัวเครื่องที่ 2.25 กิโลกรัมนะครับ body เป็นแบบพลาสติก สีเป็น Shadow Black นะครับผม แล้วก็คีย์บอร์ดเป็น LED Backlit สี Green นะครับ AMD ชิปใหม่จาก HP รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ 25,990 บาทครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนๆ สามารถทักเพจ ทักเฟซสอบถามเพิ่มเติมเพื่อเป็นไกด์ประกอบการซื้อของเพื่อนๆ ได้นะครับ ก่อนจากกันฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ Notify ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ